สมัครงานต้องโชว์สลิปเงินเดือนหรือ Pay Slip นะครับกับบริษัทที่ใหม่หรือเปล่าคำถามนี้ต้องบอกว่าเป็นที่ถกเถียงกันมากเลยนะครับเพื่อนๆว่าต้องโชว์ไหมหรือไม่ต้องโชว์นะครับบางคนบอกไม่โชว์พี่นอเพราะมันเป็น
อืม อืม
confidential จะไปให้เขารู้ได้ยังไงใช่ไหมครับบางคนบอกโชว์เลยไม่มีอะไรจะซ่อนเร้นอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆว่ายังไงโชว์หรือไม่โชว์
อืม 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 คำตอบก็คือ ต้องโชว์ครับ
ต้องโชว์นะครับ
เห็นเถียงกันประจำเลยนะพี่หนุ่มนะบางทีเถียงกันในพันทิปว่าต้องโชว์หรือไม่ต้องโชว์นะครับจริงๆบริษัทใหญ่ๆทุกบริษัทเนี่ย
ครับ เออ ครับ อ่า
require ว่าเราต้องโชว์ pay slip เพื่อเป็นหลักฐานว่าเราได้เงินเดือนเท่าไหร่เขาถึงจะเสนอเงินเดือนใหม่ให้เรา
อ่า ถูกต้องนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยพี่หนอเราอยู่ในประเทศไทยนะครับการสมัครงานนะครับต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าณวันที่สมัครนะพี่หนอนะ
อืม อืม
เรายังไม่ต้องเอา pay slip หรือสลิปเงินเดือนไปโชว์เขาเนี่ย
ครับ
มันก็ทำได้นะครับ
อืม
หรือบางที่ก็มีการขอตั้งแต่เขาเรียกว่าสมัครงานเลยก็มีแล้วแต่บริษัทนะครับแต่ต้องบอกว่าพอถึงเขาเรียกว่า
ครับ
process ขั้นสุดท้ายขั้นเสนอเงินเดือนแล้วตอนนั้นพี่นอยังไงก็ต้องโชว์
อืม อืม
pay slip ครับเพื่อนๆครับ
ถูกต้องเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่คิดว่าเฮ้ยเรื่องของ pay slip เรื่องอะไรเนี้ยมันเป็นเรื่อง ส่วนตัวเป็นความลับนะครับไม่อยากจะโชว์ไม่อยากจะให้มันก็สิทธิ์ของเรา
อืม ครับ ถูกต้อง
แต่ก็เป็นสิทธิ์ของบริษัทเหมือนกันที่จะ
อ่า ไม่เสนองานให้
ไม่
ถูกต้องนะครับเราไม่โชว์ก็ได้บริษัทเขาก็มีสิทธิ์บอกว่าอย่างนั้นเราไม่เสนองานก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเป็นวิธีเรียกการสมัครงานการสัมภาษณ์งานและการเสนอเงินเดือนของบริษัททั่วไปในประเทศไทยนะครับคราวนี้ต้องบอกเพื่อนๆว่ามันมีเคสเหมือนกันที่จะไม่โชว์
นะครับ อืม ครับ
pay slip
อืม
โดยเฉพาะตำแหน่งสูงๆผู้สมัครงานที่เป็นระดับ management เงินเดือนแบบ 7-8 แสนเงินเดือนเป็นล้านเลยพี่นอ
ครับ
มีเหมือนกันครับที่เขาไม่อยากโชว์ pay slip นะครับ
ใช่เพราะเขาไม่อยากให้เห็นโครงสร้างเงินเดือนในระดับบริหารของบริษัทกับบริษัทคู่แข่งนะพี่หนุ่มนะ
อืม ถูกต้องนะครับคราวนี้ทำยังไงล่ะไม่โชว์แล้วเราจะเสนอเงินเดือนเขาได้ยังไง
ครับ
มันมีวิธีนะครับหลายบริษัทบอกว่าอ่ะคุณไม่โชว์ pay slip ไม่โชว์สลิปเงินเดือนก็ได้แต่ผมขอดูภงดเสียภาษี
ก็คือหลักฐานการเสียภาษีส่วนบุคคล
อ่าถูกต้อง
นะครับในปีที่ผ่านมาเขาก็จะรู้ว่ารายได้เนี่ยต่อปีของผู้สมัครคนนั้นเนี่ยเป็นประมาณเท่าไหร่
ครับ ถูกต้อง
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทบอกโอเคเราไม่รู้ก็ได้ว่าเงินเดือนคุณเท่าไหร่โบนัสเท่าไหร่มีค่าตำแหน่งเท่าไหร่
ครับ ครับ
ค่าอื่นๆเท่าไหร่เอารายได้รวมมาจ่ายภาษีเท่าไหร่เอามาดูเดี๋ยวเราจะเอาตรงเนี้ยไปใช้ในการทำตัวเลขมาเสนอเอง
อ่า ถูกต้องนะครับ